โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ Minecraft EP 2ครับ แล้วก็วันนี้จะมีลงคลิปไฮไลท์ด้วยนะครับ โอเคฮะ เซิร์ฟเก่าผมหายนะผมเลยมาทำเซิร์ฟใหม่ นะครับ นี่ครับ หาเหล็กมาได้ ของประมาณหามาได้ เผาไว้ แค่นี้แหละครับ ก็จะไปหา ของต่อนะ ตอนนี้ jungle deep jungle มีนกแก้ ขึ้นมา ขี่ มันก็ขี่อยู่นะ นะ มันห้ามโดนน้ำ ก็สมเหตุสมผลดีนะครับทุกคนนะ อะไร โอเคครับ เอานกออกมาวะ เอานกออกไงครับทุกคน ลืม ไม่น่าจะลืมอ่ะผมทำไม่เป็น กดออกได้ไหม เนี่ย ข้าวก็ยังไม่โตนะ เฮ้ยต้นไผ่ ต้นไผ่ไปจ้ะ ได้แบมบูมา ได้แบมบูมาแล้วครับทุกคน ไผ่หมายถึงแปลว่าไผ่นะครับ คำศัพท์ จะไปทำ อะไรได้นะไผ่ อ๋อที่นั่งร้านเหรอ ทำได้แค่นี้เหรอ ก็ดีนะ เอาไปทำสติ๊กได้ด้วย แต่นั้นก็ต้องเก็บไว้ ก่อนนะ โอเค เอานกอ๋อ ดู อ้อย แต่ไฟไหม้ไม่เอา นี่ ทำไว้กับกอไผ่อ๋อ นะ เจอแพนด้า <coughs> ผมเจอแพนด้านะครับ ไปหาเมล็ดก่อนเผื่อได้นกมาอีก ไม่เจอเลยครับ ใจเย็นใจเย็นอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องไอ้นกแก้ว โอเคได้มา2อันแล้ว ไปปลูกนะ นี่ นี่ เป็นสระน้ำนะ นกมันก็ชอบมาเกาะกับซุปเปอร์พิกจริงๆเลยนี่ซุปเปอร์หมู เข้าบ้านเนี่ย ทำอะไรดีอ่ะ อ๋อต้น jungle โอเคคิดอะไรออกแล้ว เอาต้นดีป่ะ นี่ไง ต้น jungle ช้างว่าป่านะ jungle อยากได้อาหารนะ พามาสักตัวสิ จะไป สำรวจอะไรก่อนละกัน ผมทำเป็น story ดีไหมครับทุกคน แบบ story ฮะ ให้แมวผัก เปรี้ยวปลาก่อน เจอแมวต้องให้ปลานะ จับแมวแล้วกัน EP นี้ ปลามันจะกินไหมเนี่ย มันจะกินปลาไหมเนี่ย ปลาย่าง สุกแล้ว ไม่ได้ นกก็มานกอย่าร้องเสียงดังดิ แต่มันได้ยิน น่าจะหลงป่าแน่เลยถ้ามันมาจับแมวทั้งวันนะ <coughs> เพราะผมไม่ได้ใช้แมว ผมขอไปเลยไปนอนเนี่ย จะไปได้ตัดจับแมวแป๊บนึงนะ โอเคครับ จับแมวแป๊บนึง นอนเนี่ย ขอตัดไปจับแมวเสร็จเลยกัน แต่มันนาน โอเคครับ ผมก็จับได้แล้วครับ ก็จะจับได้เหนื่อย โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ